อัวลัวอัวลัวพี่น้องแกงหน่อไม้ มา มา เช้านี้ โอ้ย ของฝากจากสกลนคร คักหลาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวเช้านำกันจ้ะพี่น้อง ไปสกลนครมากลับบ้าน พาหนูไอจีไปเยี่ยมย่า ได้หน่อไม้ ได้ผักชะอม เอามาแกงใส่เห็ด ผักขา ผักขาภาษาอังกฤษว่าไงเนาะ พี่จีคะ ผักขาภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ มันภาษาไหนหรอ ตายบ่บาดเนี่ย คักหลายบาดพี่น้อง ปาโถ พ่อลูกโดด ปา ออกหูเลย อุ้ย คักหลาย แกงใส่ปลา ปลาลอลลี่ มีหน่อไม้ เห็ดหูหนู ดอกผักอื้อ หมากอื้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวใหม่ กินไปมันแห้ง บ่ได้ข้าวมากินดอก เมือบ้านก่อนเพิ่นยังเกี่ยวข้าวบ่แล้วอยู่ ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวอยู่
ได้ข้าวหม้อของที่กิน
ผู้อื่นเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้หนึ่ง
We can't let the ghost bully us like this. The ghost is still here. What do we
เข้ากันบ่ แกงหน่อไม้กับยอดอ่อนทานตะวัน กินเข้าไปผักมีประโยชน์
To the supply station it is. Let's go. All right, boys. Get the
เข้ากันเป็นหยัง ต้นอ่อนทานตะวันก็งามงาม คุณยายข้าง คุณยายเพิ่นเอามาฝาก แล้วคือไปกินก็ตำบักหุ่ง
Let's do this. It was Juan doing. You sure? Saw him when he stole my car. Get another car. He won't get away this time.
แกงใส่เห็ดหูหนูกับเนื้อปลาดอลลี่บ่ บักพริกล้อค่ะ
So it was you, Juan. You kidnapped our manager.
อืม
This one? Whoa.
หวานบักพริกล้อมาหลายค่ะ ย่างไปทางไหนก็พอแต่บักพริกเลย
Where are we going, Juan?
กินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเด้อ
Stop it, Juan.
You don't want to go to skate.
How did you do that?
Wanna try it again?
No.
ฮ้อน มันฮ้อนมันจับ อยากนี่มาปะ
Not again.
Now try to get out of the truck.
So you can run away?
Don't worry. I will just stay here.
Okay.
ผักคากันก็มาจากบ้าน เอา
Be cool, right?
We still need your help.
What's wrong?
There is a ghost in the oven.
มันแก่
Get rid of it.
Then give me a raise.
Sure.
Don't worry, Bacon. Don't want you hard. Just trust me.
บ่กินหมูมั่งคัก มันแซ่บ สูตรเอา สูตรเอา เสียแต่มันฮ้อนดิ แต่เมื่อบ้านมาบ่ค่อยได้มีคลิปเลย บ่มีเวลา นั่งรถกลับบ้าน 12 ชั่วโมงไปสิฮอด ให้พวกไปยุโรปพี่น้องเอ้ย ไปเกิดอยู่ไกลกรุงเทพฯ พุ่น ไปแล้วจ้ะ อันคลิปมันคือบ่ให้อัปโหลด มันหยังเด้อ ถ้าคลิปยาวมันสิบ่ให้อัพ มา มาพี่น้อง ใช่ไป ไปแล้วค่ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้ะ ไป กินผัก แต่ก็ให้ด้วยจะแซ่บผัก กรอบ